สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เป็นคลิปตอนที่ 13 นะครับ ผมจะพูดถึงเทคนิคการร่อนลง ซึ่งเป็นเรื่องต่อเนื่องของการ บินเดินทางด้วยวิธีการ VOR to VOR นะครับนี่เทคนิคการร่อนลงเนี่ยก็คือผมจะมี เทคนิคมาให้แล้วประมาณ 11 ข้อนะครับ เราก็จะไล่ไปทีละข้อเลย อันดับที่ 1 นี่คือ อันนี้ดูตามคู่มือเลยนะฮะ อันดับที่ 1 ตั้งค่า VOR ของสนามบินที่จะบินลง โดยตั้งทิศทางเนี่ยให้เครื่องบินบินเข้าหาสนามบิน ซึ่งณขณะนี้ VOR ผมตั้งไว้เป็น VOR ที่จะบินลงอยู่แล้วนะครับ อันดับที่ 2 ความสูงที่ผมใช้ตอนนี้คือบินที่ 8,500 ฟิตนะครับ ความเร็วคือ 113 ถ้าดูจากตรงนี้ก็ได้ประมาณ 113 nautical mile นะครับ ก่อนที่เราจะ descend ลงนะครับ เราต้องทำอะไรบ้าง ก็ต้องดู checklist ก่อนนะฮะเพื่อความชัวร์นิดนึง เปิด checklist ดูนะครับ Take off climb cruise descent ครับ เจอแล้วครับ descent throttle ก็คือ as design ก็แล้วแต่เราจะสะดวกนะครับ ตัว รอบนะครับ ก็แล้วแต่จะดีไซน์นะครับ ไม่เป็นไร แต่ mixture เขาสั่งให้เป็น enrich นะครับ ตัว flap ให้ close นะครับ ตอนนี้เราก็ close อยู่แล้ว fuel selector valve เป็น both นะครับ แล้วก็ flap as design ก็คือแล้วแต่เราจะเลือก 10ถึง100 ก็ได้ไอ้0ถึง10 ก็ได้ที่ความเร็วไม่เกิน 140 10ถึง20 ที่ไม่เกิน 120 นะครับ หรือ full flap ก็แล้วแต่ โอเค นี่เราเคลียร์แล้วนะครับ ข้อที่ 2 ครับ เราก็ดู terrain รอบๆนิดนึงว่ามีอุปสรรคอะไรบ้าง เปิด GPS ขึ้นมานะครับ แล้วเราก็เปิด terrain มาดูนะครับ ดู ขยายกดปุ่มลบนี้จะขยายแผนที่ออก ก็สังเกตดูฮะเหนือสนามบินเชียงใหม่จะมีภูเขาอยู่ก็ดูระมัดระวังนิดนึงเดี๋ยวจะบินชนเขาซะ โอเคครับ <coughs> ก็ทำการปิด GPS ไป อันดับที่ 3ทำการคำนวณนะครับ การลดระดับและอัตราการลดระดับนะครับ ก็ซึ่งมีสูตรให้แล้วนะฮะ คือในกรณีเรื่องเราบินอยู่ที่ 8,500 ฟิต เราจะคำนวณโดยเอา 8,500 หารด้วย 100 แล้วก็หารด้วย 3 ซึ่งจะได้เท่ากับประมาณ 28.3 nautical mile ส่วนอัตราการลดระดับก็คือ ความเร็วที่เราบินในขณะนี้เนี่ย ก็คือ 100 nautical mile คูณด้วย 5 ซึ่ง อัตราการลดระดับเท่ากับ 500 ฟุตต่อนาทีนะครับ โอเค อันนี้คือข้อปฏิบัติข้อที่ 3 ต่อมาข้อปฏิบัติข้อที่ 4 ก็คือ เมื่อเราบินไปใกล้ๆสนามบินประมาณ 30 nautical mile เราก็ทำการติดต่อหอวิทยุการบินนะครับ เพื่อขออนุญาตลงครับ ตอนนี้ก็รอไปเรื่อยๆ จนถึงประมาณ 30 จะเร่งเวลานิดหนึ่ง ผมเปิดตัวATC รอนะครับ ผมกด 2 เพื่อหาสนามบินที่ใกล้ที่สุด ขณะนี้ยังไม่มีเชียงใหม่ขึ้น เพราะว่ามันไม่อยู่ในรัศมี 30 ไมล์นะครับ รอนิดนึงจนเข้าไปใกล้ๆประมาณ 30 ไมล์นะครับ โอเคใกล้แล้วครับเราก็จะมีสนามบินเชียงใหม่ขึ้นมาเราสั่ง เชียงใหม่นะครับ ลด System Time นิดนึง เราขอลงจะใช้ที่ Tower ถ้าเป็น ATIS ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับภูมิอากาศก็ดูนิดนึง นะครับว่ารอบๆเป็นยังไงบ้าง ซึ่งอันนี้มันเป็นสิ่งจำเป็นนะครับที่ต้องดูนะฮะแล้วผมก็ขอติดต่อ Tower ก่อนละกัน ผมเลือกเมื่อกี้กด1นะฮะแล้วก็กด4นะครับเพื่อ request full stop landing นะครับ
Chiang Mai Tower, Cessna Kilo 711 is 30 miles southeast with Romeo to land. Cessna Kilo 711, Chiang Mai Tower, enter right base, runway 36, altimeter 2992.
โอเค ในกรณีนี้เขาก็บอกว่าให้เราลงรันเวย์36 โดยที่เราบินตรงเข้าไปแล้วเราก็เลี้ยวขวานะครับ ในกรณีเขาเรียกว่า right base นะครับ 36 เพราะฉะนั้นเราก็ confirm ครับ
Fly right base, runway 36,
ก็คือเราก็พูดทวนไปว่า right base runway 36 ครับ
Cessna 711.
โอเค ทีนี้ถึง 28 nautical mile นะครับ เราก็ จากสูตรคำนวณเราบอกว่าเราจะลดระดับข้อที่ 5 เราจะบอกลดระดับลงถึง 1,100 ฟิต แต่อย่าลืมนะครับว่าสนามบินเชียงใหม่ อยู่สูงจากน้ำทะเล 1,000 ฟุต เพราะฉะนั้นเราต้องลดระดับที่ 2,600 ฟุต ถูกไหมครับ ก็คือบวกขึ้นมาอีก 1,000 ฟุต จากนั้น ทำการ set autopilot นะครับ ให้ลงมาที่ 2,600 ฟุต พร้อมกับvertical speed ลดมาเหลืออยู่แค่ 500 ฟุต เพราะว่าเราคำนวณว่าเราต้องบินลงด้วยความเร็ว 100 เพราะฉะนั้นเราต้องลดความเร็วลงด้วยนะครับ ก็คือผมจะใช้ flap ช่วย นะครับ ให้เครื่องบินได้ง่ายขึ้น ครับสังเกตดู แล้วก็พยายามคุมความเร็วดูซิว่าเมื่อเปิด flap แล้วเนี่ย ความเร็วลงอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ โอเค ถือว่าใช้ได้นะฮะ ณ ขณะนี้เห็นไหมฮะ เราก็จะลงที่ความvertical speed คือ 500 ฟุตต่อวินาที แล้วก็ลงมาที่ความสูง 2,600 ฟุตตามauto pilot นะครับ ความเร็วเร็วไปนิดนึงก็ค่อยๆเบา เบาลงนิดนึงนะครับ แต่อย่าลืมว่าตอนที่เราบินลง mixture เราต้อง maximum นะครับ แล้วก็ป๊อปผมจะใช้เป็น full เลยครับ ไม่เป็นไร เขาก็จะค่อยๆลดระดับลงมาเรื่อยๆ ที่ความเร็ว 100 ฟีตต่อวินาทีความเร็ว 100 nautical mile เพราะว่าอย่าลืมนะฮะว่าสูตรคำนวณเราคือเอาความเร็วคูณด้วย ความเร็วของเราคูณด้วย 5 เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องรักษาระดับความเร็วของเราด้วยนะครับ ผมจะเร่งเวลานะครับให้เป็น 8 เท่านะครับ <coughs> เขาก็จะบินลงไปเรื่อยๆครับ ลดระดับลงไปเรื่อยๆนะครับลดระดับลงไปเรื่อยๆ จนอยู่ประมาณ 2,600 ฟุต ก็จะเริ่มบิน ในขณะที่กำลังลดระดับไปผมจะทำการตั้งนะครับ heading ของเรา เพราะว่า ตามข้อ 5 ข้อ 6 ขออภัยครับ เราจะเข้าไปให้ถึงรัศมีประมาณ สัก 5 nautical mile เราก็จะเริ่มทำการ บินขนานกับตัวรันเวย์นะครับ แต่ว่าทีนี้เขาบอกรันเวย์36 เราก็เช็คนิดนึงว่ารันเวย์36เนี่ยอยู่ตรงไหน เปิดไปที่ map นะครับ แล้วก็ดูซิว่า 36เนี่ยอยู่ทิศไหน เพื่อความชัวร์นะครับ ดูเพิ่มนิดนึง โอเค 36 อยู่ทางใกล้ตัวนะฮะ ทางฝั่งตรงข้ามจะเป็น 18 เพราะฉะนั้น เราก็จะเตรียมตั้ง VOR ให้เป็น 360 องศานะฮะ เพราะว่า 36 ก็คือ 360 องศา นั่นเองนะครับ แต่ว่าในขณะนี้ก็ให้เขาก็บินไปเรื่อยๆ จนถึงประมาณ 2,600 ฟีตจะลดลงมาต่อนะครับ 2,600 ฟีต ความเร็วจะเร็วไปฮะ ลดความเร็วลงอีกครับ เร็วไปมากก็ไม่ถูกนะครับ ตอนนี้ 11 ไมล์นะครับ 10 ไมล์ 9 ไมล์ครับ 3,000 ฟุตแล้วครับ โอเคครับ จะลดเหลือแค่ 4 เท่า เห็นไหมฮะ สังเกตดูนะความเร็วที่เราลดลงมากับระยะทางก็จะทำให้สัมพันธ์กัน ก็จะถึงประมาณ 5 ไมล์พอดีใกล้เคียงนะครับ